เฮ้ยแบตจะหมดแล้ววะโซเอาที่ชาร์จโน้ตบุ๊กกับมือถือมาให้พี่หน่อยนะ
ได้ครับได้ครับมันอยู่ไหนพี่
นะครับ อยู่ในรถเข็นขาวไปเอามาหน่อย
ได้ครับได้ครับ พี่แซคให้ผมหาอะไรเนี่ยอะแดปเตอร์ไหนเนี่ย Type A หรือ Type C เนี่ยพี่
โซทำไร
หาอะแดปเตอร์ให้พี่แซคอยู่ครับ
โอ้หาทำไมสองตัวสามตัวแซกก็ไม่ใช้ทำอะไรอ่ะ
ชาร์จแบตเนี่ยแหละครับพี่
นี่นี่นี่พี่มีอันนี้พี่มีนี่เว้ย
เฮ้ย
นี่อะแดปเตอร์ของ CUKTECH AD 1003
โอ้ ขอโทษนะครับโอ้โห
แซกชาร์จแบบชาร์จโน้ตบุ๊กใช่ป่ะชาร์จมือถือใช่ไหม นี่เขามีพอร์ต USB-C 2 ช่อง
อืม
USB-A อีก 1 ช่องก็คือแบบตัวเดียวจบเลย ไม่ต้องมานั่งหาอะไรวุ่นวายต้องสองตัวสามตัว
พกพาง่ายเลยสิครับอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าขาเขาพับได้เห็นป่ะเน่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 ขาแข็งแรงด้วย
อือหือ
และชาร์จไวด้วยนะรู้ป่ะเขาเป็นแบบแกนชาร์จ
สบายเลย
120 วัตต์ชาร์จไว
120 วัตต์
ใช่เป็น PD แบบ 3.0 ด้วยของดีอันเนี้ย
อืม สุดยอด แล้วอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
หน้าเว็บอยู่แค่แบบ1,099 บาทลดราคาอยู่อุ๊ยรีบไปจัด แต่ก่อนอื่นคือเอาไปแซกใช้ก่อนเนี่ยแบตจะหมดแล้วเนี่ยไปไป
ได้ครับไปพี่แซคได้แล้ว